คนค่ะวันนี้พบช่องแก้มสบาย Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะรูปโพลารอยด์อีกแล้วนะคะ คือมันจะเหลืออีก2ล็อตนะคะ ที่เป็นรูปโพลารอยด์นะคะ ที่ยังไม่มานะแต่ว่ามันเพิ่งมาเป็นล็อตแรกนะคะ เป็นเซตนะมันจะมีเป็นเชือกแต่อันนี้เราเอาเป็นมันจะมีเป็นเชือกแล้วก็มีเป็นไม้หนีบแล้วก็มีเป็นรูปภาพ5รูปนะคะ เพราะว่าจะเป็นเซตประมาณนี้30 บาทส่งฟรีค่ะนี่เย่แล้วก็มีพัสดุตัวนี้นะคะนี่แล้วก็มีเป็น อันนี้นะคะ ก็มีเราสั่งเป็นปากกานะคะนี่ ปากกาก็ไม่เยอะหรอกประมาณ2-3แท่งไม่ประมาณ2แท่งหรือเปล่านะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วก็คือว่าคนอาจจะเห็นเราขอวัน นี่เพราะว่าคือแบบว่าคือเราขอโทษนะคะที่เราไม่ได้รีวิวอะไรนะเพราะว่าเราได้ติดเองเลย แต่ว่าพอดีว่าเชือกป่านไม่มีนะคะป่านไม่มีก็เลยได้เอา เราเลยได้เอาฟางเอานะคะก็คือรู้สึกว่าฟางมันทำให้สวยนะดูดิสีสันมันขึ้นดีมันรู้สึกว่ามันก็สวยนะถ้าไม่เอาเชือกอะไรอะ นี่นะคะ นี่นะคะเราเดี๋ยวเราจะมารีวิวเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวว่าคือเสียงเราอาจจะเบาไปหน่อย นี่นะคะเดี๋ยวเราอุปกรณ์ของเราเหมือนเดิมเมื่อกี้เราจะเอาเป็นคัตเตอร์นะคะว่าเราชอบแกะด้วยคัตเตอร์เพราะมันดีนะคะ แล้วก็จะมาแกะเป็น อันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ไม่ใช่รูปโพลารอยด์นะคะ อันนี้จะเป็นเคสป้องกันเป็นเคสของ i12 นะคะ นี่เป็นเคสของ i12 รุ่นนี้นะคะ นี่เห็นไหมเราเปิดให้ดู นี่อันนี้ของเราเองเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่พอดีไหมนะคะเพราะว่านี่มันส่งจากจีนเป็นพัสดุรอนานมากเลยแบบ2-3 อาทิตย์อะเถื่อจับมาก็คือนานมากๆเลยจ้าแม่จ๋าโอเคค่ะแล้วเราจะมาแกะกันเลยนะคะ ด้านตรงนี้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแผนที่อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะก็เราจะสั่ง อันนึงนะคะ หนึ่งชิ้นเขาเรียกอันหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะเราจะแกะฝั่งนี้นี่นะคะเป็นที่อยู่ของเราเองเลยค่ะก็ลองเอาได้เลยเนาะก็ดูได้เลยใครอยากมาหาก็มาหาได้ <laughs> เริ่มโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะฝั่งนี้นะคะทุกคน โอ้โห เจิดเจิดไปเลยอะ โอ้ย ดีนะที่ไม่บาดมือเนี่ยโอเคค่ะ โอเคนะคะ นี่ อันนี้ก็คือว่าไปหาดูได้ตาม Lazada อันละ12 บาทส่งฟรีนะคะ คือมันส่งจากจีนอะทุกคนน่าจะไม่อยากได้นะมันรอนานอุ้ยแป๊บนึง เดี๋ยวเราหาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อนนะคะทุกคน ก็คือว่าอยากได้ที่ตั้งกล้องมากมากเลยแต่ว่าตอนนี้คือขอโนก่อนนะคะเพราะว่าสั่งของมาเยอะนะคะ แต่ว่าเราว่าถ้าเราเก็บเงินครบแล้วเราก็จะสั่งเป็นขาตั้งกล้องนะคะ นี่นะเพราะเราจะเก็บตัวเองนะคะเพราะว่าเรามันค่อยไม่ได้ยากพ่อแม่เรานะคะ มันก็ช่วยประหยัดพ่อแม่เราด้วย นี่อุ้ยพี่เดี๋ยวทุกคนนี่นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ อ๋อนะคะ นี่นะคะโอ้นี่ไงทุกคนอุ้ยแพ็กเกจเขาสวยอะทุกคนดูดิ สวยจริงๆอะสวยจัดเลยเฮ้ยเราชอบเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยค่ะ นะคะเราจะมาแกะ คัตเตอร์แล้วนะคะแล้วก็ปาดไปเลย นี่ค่ะอู้หูดู อู้วันนี้เราสั่งเป็นสีเขียวมิ้นท์หรือเปล่าหรือฟ้าทะเลใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองใส่ดูว่ามันจะพอดีไหมกลัวไม่พอดีอะทุกคนเพราะว่า อะไร เราก็เป็นคนที่ เพราะว่าแบบสั่งมามันจากจีนมันก็ไม่ได้ระบุอะไรมากมายนะคะ อุ้ยทุกคนก็มันใส่ไม่ได้เฮ้ยมัน อุ้ยทุกคนมันน่าจะแบบอันนี้น้อยเกินไปไหม อุ้ยมันยัดเข้าไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวนะอย่านะจ๊ะสั่งมามันนานตั้งนานนะ แต่ว่าถ้ามันใส่ไม่ได้เราก็จะไปสั่งเอาไปซื้อจากโลตัสใหม่นะจ๊ะ นี่ น่าจะไม่พอดีวิพอได้อยู่ใช่ไหม โอ้ยไม่เข้าสักทีอะ ต้องดึงเหรอหรือว่ายังไงอะ อู้ไม่สมกับที่รอมานานเลยอะ โอ้ยใส่ไม่พอดีซะด้วย อันนี้มันน่าจะเป็นรุ่นอะไรอะ นี่มันก็ถือว่าได้อยู่ไหม มันถือว่ามันไม่ได้เลย ได้อยู่ไปว่าไม่ได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองปิดดูโอ้ มันไม่ได้ป่ะทุกคนโอเคค่ะมันก็ไม่ได้นะคะเห็นไหมก็ไม่รู้นะคะแต่ก็ช่างมันเถอะค่ะเราจะเอาถุงมันทิ้งนะคะ ก็นะ เดี๋ยวมันไกลมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเอามาตั้งตรงนี้โอ้ใส่กล่องไว้เลยใส่กล่องไว้เลยจ้ะ ปิดไว้เลยจ้ะ โอเคค่ะคือเราอยากแกะรูปโพลารอยด์สุดท้ายนะคะอยากลุ้นมากเพราะคนที่ชอบรูปโพลารอยด์กล่องนี้น่าจะใหญ่มากๆเลยอยากดูดิ ดูดิ ดูนะคะทุกคนกล่องนี้ใหญ่มากคือไม่รู้ว่าเขาห่อให้เท่าไหร่นะมันเพราะว่าเราก็ไม่ได้สั่งเยอะนะคะแต่ว่าเขาน่าจะเป็นแบบนี้นะนี่ค่ะ ก็ถือว่าติดแน่นอยู่ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย กล่องมันใหญ่มากนะโอเค อุ้ย นี่นะคะ ทุกคนอุ้ยเดี๋ยวนะขอตั้งกล้องก่อน นี่นะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยโอเคเราจะแกะด้านนี้นะคะว่าคือเก็บแบบเป็นสำหรับนี้ที่เรารีวิวภาพโพลารอยด์ไปอ่ะอันนี้คือเราเก็บไว้เยอะแล้วนะคะเลยว่าพอเถอะเราก็เลยว่าจะมาแกะด้านหน้าเพราะว่าส่วนมากไม่ค่อยแกะด้านหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อุ้ย อุ้ยทุกคน น่าจะไม่ใช่กล่องมันไหมอ่ะเนี่ยน่าจะไม่ใช่กล่องนะคะเพราะว่าเราอ่านจากมาม่าเผ็ดเส้นดำมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเฮ้ยมันเป็นมาม่าที่เราอยากกินนี่น่าจะไม่ใช่กล่องมาแหละแต่ว่าเขาก็เอามาแพ็คใส่น่าจะเป็นกล่องมือสองไม่รู้ว่า เพราะว่าทางร้านนี้เราสั่งจากไอจีนะคะเพราะว่าร้านนี้เขาก็ไม่ได้ดังเลยนะแต่ว่าเราเห็นเขาแบบว่าไม่น่าจะไม่รู้ว่ายังไงคือแบบว่าอยากสั่งนะคะก็เลยว่าจะสั่ง แกะได้แล้ว โอ้ยนี่นะคะ คือแบบ ร้านนี้ถือว่าน่าจะดีนะแต่ว่าอู้ทุกคนดูค่ะ ทุกคนมีระเบียบของมันอู้ดีมาก ดีมากจ้ะแม่จ๋านี่นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะอันนี้คือแม่นะคะเขาน่าจะเป็นห่วงลูกค้านะคะเห็นปะดีนะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อ IG ร้านให้เลยนะคะทุกคนไปสั่งซื้อหน่อยนะ นี่ คนที่ติดตามเราไปสั่งซื้อกับเขาหน่อยนะคะนี่เป็นแมสสองแมสนี่เลยนะคะเฮ้ยถือว่าดีดีเขาให้ตั้งสีขาวสองอันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมา เก็บใส่เหมือนเดิมนะ ถือว่าดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นห่วงลูกค้าด้วยโอ้โหแถมตั้งสองอันเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะคะแล้วโควิดมันเยอะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของมันนะคะนี่นะคะอันนี้ก็นี่น่าจะเป็น IG เขานะคะ IG ร้านขายหรือเปล่าเนี่ย เห็นปะไม่รู้นะคะว่าเราก็จำไม่ได้ฝากรีวิวด้วยนะแล้วก็เขาว่าข้างในเป็นปากกามีของแถมด้วยเอ้ยอันนี้เขาเขียนว่าร่างกายแข็งแรงก็เขาน่าจะบอกว่าขอให้ร่างกายแข็งแรงละมั้งโอเคค่ะเรามาเริ่มแกะกันเลยอุ้ยเขาห่อมาดีมากเลย แต่ว่าที่เขาไม่ติดอะไรนี่น่าจะเป็นเพราะว่ามันมีแผนที่เราอยู่แล้วนะคะ นี่เห็นปะ แต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้มาที่เขาเรามาแกะกัน โอ้โห คนกันกล้องมาด้านนี้ นะคะคือร้านเขาดี ไม่งั้นเขาก็น่าจะพิมพ์ตัวผิดหรือเปล่าคือยังคาใจอยู่เนี่ยเขาน่าจะพิมพ์ตัวผิดละมั้งตรงที่บอกว่าเส้น5 บาทเออช่างมันเถอะ ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่ไหมคะ ครับ แกะยากเอาห่อมาให้ดีอุ้ย เอาห่อให้ดีมากๆแกะ อุ้ยทุกคนสวยแล้วเราแกะแบบว่าไปดูตรงนี้เห็นไหมมันซอดเลย เพราะว่าอันนี้ก็ร้านเขายังไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะเขาเลยห่อมาให้ก็ถ้าจะประมาณนี้มาลองแกะ โอเคค่ะอุ้ยทุกคน คืออะไรอ่ะ ของแถมเขาน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าทุกคนอุ้ยของแถมน่ารักมากคือเราชอบอยู่พอดีมันคือตัวตั้งหรือเปล่าใช่ใช่มันคือตัวตั้งเดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบว่าเอาขยะนี่นะเราจะเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะคะเป็นแบบเป็นโชว์ของเราเนาะนี่เขาเซ็นลายเซ็นของเขามาให้ด้วยน่าจะใช่แหละลายเซ็น นี่วิลายเซ็นเขาสวยจ้ะนี่นะคะเราจะมาตั้งไว้แบบนี้เดี๋ยวมาดูของข้างในกันเลยนะคะอุ้ยมีอีกเป็นตัวนี้นะคะตั้งโชว์ไปเลย นี่ มาดูของข้างในค่ะอันนี้นะคะของข้างในก็ นี่นะคะของข้างในก็จะเป็นนี่เลยปากกาตัวสำคัญของเรา ตัวยากนะคะนี่เอามานี่นะคะอู้ปากกาสวยจังนี่เลยอู้สวยนะคะมันก็ถือว่าโอเคนะร้านนี้เพราะว่าเขาน่าจะเป็นประมาณมมนี่แหละเขามาขายปากกานะคะแท่งละ5 บาทเราซื้อมา2แท่งนะคะเพราะว่าเราก็แค่อยากอุดหนุนเขาดูนะคะมันก็ถือว่าเขาก็แพ็คสินค้าอะไรดีนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูของสำคัญที่เราชอบที่สุดก็คือนี่ทุกคนเลยเห็นว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นที่อยู่อีกที่หนึ่งของเรานี่ เราก็ไม่ได้โฟกัสอะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะ เราจะมาเริ่มแกะกันเลย ทุกคนไปสั่งปากกาหน่อยนะขอร้องเลยน่าสงสารเขาอะ เขาน่าจะต้องการรายได้แล้วมั้งเขาเลยต้องขาย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม แกะงัดแงะ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ กู เราต้องมือเบาๆนะคะ บอกเลยว่า มันไม่ดีมันดีมากๆเลย นี่ทุกคนแกะได้แล้วโอ้โหเราแกะออกมาแบบสวยเลยนะ นี่เดี๋ยวเรามาดูอุ้ย คุณนี่ เดี๋ยวเราเอาของกันออกก่อน นี่ทุกคนอุ้ยสวยมากดูนี่ทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านให้นะคะเป็นอันนี้เราสั่งในเขาเรียกว่าอะไร ใน เขาเรียกว่าอะไรนะใน Lazada ค่ะเราสั่งใน Lazada เดี๋ยวเราขึ้นรูปภาพร้านเขาให้แล้วก็ขึ้น ไลน์ไปนี่นะคะอุ้ยนี่แถม5 1 2 3 4 5โอเคครบ5แล้วก็ชื่อมันก็จะเป็นประมาณนี้คือเซตเล็กทั้งเซตน่ารักมากๆเป็นรูปพี่ไบร์ทนะคะก็จะมีเราเอาไปรูปพี่ไบร์ทหนึ่งรูปนะคะแล้วก็ส่วนมากก็ โอเคค่ะนี่เลยนะคะนี่นะคะเขาไม่มีของแถมนะแกเดี๋ยวแบบนึงคือซองเขาน่ารักมากเลยคือเขาแพ็คสินค้าให้ลูกค้าอย่างดีอ่ะนี่ เป็นซองที่เราชอบมันรู้สึกว่ามันแกะง่ายแล้วก็มันรู้สึกว่ามันสวยนะ นี่เดี๋ยวเราไปดู นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะแง่แกะนะคะ โอ้อันนี้เหรอ นี่นะคะโอ้นี่ไงมัน บอกเลยว่ามีแต่รูปพี่ไบร์ทนะคะเราพูดผิดนะว่ามีรูปว่าเราอยากบอกว่ามันมีแต่รูปพี่ไบร์ทนะคะรูปห้ารูปเนาะนี่เป็นรูปพี่ไบร์ททั้งหมดเลย นี่นะเป็นรูปพี่ไบร์ททั้งหมดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ครบเลย นี่นะคะห้ารูปเห็นไหมคือเราแนะนำร้านนี้อุ้ยร้านนี้ใส่ซองใสมาให้ด้วยเฮ้ยร้านนี้ก็ดีมากรู้สึกว่าชอบร้านนี้มากๆชอบแบบสุดๆหัวใจไปเลยจ้า ชอบร้านนี้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือตอนนั้นที่เราจะส่งรูปคือเราไม่รู้ว่าจะเอารูปใครแต่ก็คือเพื่อนเรามันฝากสั่งแบบทำรูปพี่ไบร์ทเราก็เลยว่าเออเอาตามมันดีกว่าเราเลยได้เป็นรูปพี่ไบร์ทมาทั้งห้ารูปเลยจริงแล้วว่าจะเอาดาราผู้หญิงนั่นแหละแต่มันไม่ทันไงนี่เห็นไหมสวยมากมากเลยอู้เดี๋ยวเรามาดู ที่หนีบกันเลยดีใจอะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะอู้ที่หนีบน่ารักเห็นไหมใช่ถ้าเราเอารูปโพลารอยด์มันต้องที่หนีบประมาณเท่านี้นะคะแต่ว่าถ้าเราเอาที่หนีบประมาณใหญ่เท่านี้มันจะไม่ได้นะคะมันต้องหนีบได้แต่รูปใหญ่ๆประมาณเท่านี้แหละ คือเขาห่อแพ็กเกจอะไรดีนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีอันนี้เถอะ แต่เราชอบ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูนี่ก็น่าจะพอๆประมาณห้าป่ะอู้มันให้ยาวอยู่นะคะประมาณแบบ ประมาณแบบเดี๋ยวเราให้ดู ประมาณนี้เลยนะ ประมาณแบบนี้เลยจ้า ยาวมากๆเลย ก็คือเป็นอันที่ดีสำหรับเราจ้ะ นี่อันนี้ก็แบบว่าเชือกก็ดีก็หนึ่งสามสี่ห้านี่นะที่หนีบน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากันนะคะ กับช่อง เขาเรียกว่ากล้องหน้าของเราแล้วนะคะนี่เชือกยาวประมาณเท่านี้เลยมันยาวมากมากแบบ ยาวแบบสุดๆแต่ว่าเราติดห้ารูปเราจะไม่ติดยาวประมาณเท่านี้เราจะไม่ติดเราจะติดแต่ตืดตืดตืดเราจะติดไม่เยอะเพราะว่าเราจะเอารูปอื่นมาติดด้วย น่าจะแบบโอ้โหมันเกือบเท่าฝาเราจะมาติดบนหัวบนนอนเลยนะแก นี่สวยมาก นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดู ที่หนีบนะคะอุ้ยสวยมากมาก นี่นะคะที่หนีบห้าอันนะคะ ก็พี่ไบร์ทนะคะห้าลูกอุ้ย สวยมาก ชื่นชอบในแบบสไตล์แบบรู้สึกว่ามันดีนะคะ นี่เลยจ้ะห้ารูปถือว่าคุ้มนะ30 บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็คลิปนี้เราก็ขอไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกวี กวีกวีกวีมาดูที่อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือมันจะเป็น มันนี้นะคะเหมือนเดิมนะ ที่แบบว่าเราแกะรูปโพลารอยด์คือยังไม่ได้ใส่ซองใสเลย ว่าห่วงมากๆเลยร้านนี้เราก็ห่วง เราเลยว่าจะใส่ตอนไหนก็ไม่รู้ โอเคค่ะเรามาบอกนี้นะ เราขอกินน้ำโค้กก่อน <coughs> คลิปตอนแกะกล่องตัวเนี้ยก็กินน้ำโค้ก มันแบบเรารีวิวถูกวันที่เราซื้อน้ำโค้กมาเลย เรารู้สึกว่าน้ำโค้กทำให้สดชื่นแต่ว่าถ้ากินเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ช่วงนี้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อยากแกะอีกจังเลยอะจะเอาอะไรมาให้แกะได้ไหมวะ คือทุกคนเรามีอะไรให้อวดค่ะ มันคือโปสเตอร์การ์ดนะเออไม่ใช่มันคือโปสเตอร์นะคะ นี่นะคะ20 บาทแผ่นละ20 บาทเดี๋ยวเราจะไปเหมามาทั้งร้านเลย อันนี้เอาแผ่นเดียวนะคะ เพราะว่าเราว่าเราจะถ้าเราสั่งไฟมาแล้วอะตอนนี้ไฟเราก็ยังไม่ได้สั่ง ถ้าเราได้สั่งไฟมาแล้วเราจะเอามาติดกับรูปแบบเราด้วย สวยมาก สวยมากเลย สวยมากมากสวยมาก อันนี้คนมาขอ นี่นะคะสวยมากเลย อาจจะมีเสียงแบบอุ้ยมันคือสวยนะด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วคือเราชอบรูปแบบ มันจะมีเป็นรูปวงหลายวงเลยเนาะมัน นี่นะคะมันรูปแบบว่าส่วนมากเราชอบบ้านแบบนี้ คือมันจะมีเป็นบ้านทรงไทยแล้วก็จะมีเป็นพวกรูปน้ำตกพวกแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะเลยนะคะ แต่เราเลือกมาเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีแผ่นใหญ่มาก มันไม่รู้ว่ากี่บาทเนาะ แต่เราเอาแผ่นเล็กมาเท่านี้นะคะ อันนี้มันให้เอากาวมาติดเอาเองนะคะ แล้วก็เราก็ได้ไป ซื้อกาวมาจ้ะกับอันนี้นะคะ คือขออวดหน่อยนี่ อันนี้ก็เป็นกาวสองหน้านะคะ อันนี้20 บาทนะคะ
ไม่อยู่เซ็ต
นี่นะคะ นี่เป็นเทปกาวนะคะ สวยมากมากเห็นไหม20 บาทแล้วก็เอามากับพร้อมกับอันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็20 บาทซื้อมาจากทุกอย่าง20 บาทเขาแถมกรรไกรด้วย อันนี้มันให้4อันนะคะแต่ว่าอันนึงเราได้แกะออกไปให้ยายเราแล้ว เพราะว่ายายเราก็จะเอาติดรูปภาพของยายเราเหมือนกันนะคะเราก็เลยมีแค่3แล้วก็กรรไกรอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ ปู่เราไม่ใช่ปู่เป็น
นะ
เป็น
ยาย
แบบเป็นสามีของยายเรานะคะ เขาก็พาเราไปซื้อแบบเอาแบบว่า ซื้อให้เลยนะคะ แล้วก็ได้ไปช็อปมานะคะ ก็เป็นนี่นะคะแล้วก็เป็นนี่เลยจ้ะ โอ้ดีมากมากเลย ค่ะของอุปกรณ์ก็อะไรก็มีเท่านี้นะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ค่ะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะทุกคน